ราชทัณฑ์ปันสุข พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2564 เนื่องจากทรงมีพระราชดำริว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์เป็นโรงพยาบาลแห่งเดียวในสังกัดกระทรวงยุติธรรมที่ต้องให้บริการแก่ผู้ต้องขังเป็นจำนวนมากและยังขาดแคลนบุคลากรเครื่องมือแพทย์และเวชภัณฑ์ ดังนั้นเพื่อให้ผู้ป่วยเข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมตามหลักมนุษยธรรมและเมื่อพ้นโทษจะได้มีสุขภาพสมบูรณ์ทั้งกายและใจออกมาสู่สังคมภายนอกและประกอบอาชีพสุจริตได้อย่างมีคุณภาพจึงทรงมีพระราชดำริที่จะพระราชทานความช่วยเหลือในเรื่องการรักษาพยาบาลการจัดหาอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ตลอดจนการอบรมให้ความรู้ในเรื่องการส่งเสริมสุขภาพ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงดูแลทุกสุขของประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันตามหลักมนุษยธรรม